สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดู บรรยากาศที่ในป่าเนี่ยครับ แถวนี้ก็จะเป็นที่ตั้งสำนักงาน อบตของตำบลนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาครับ ไฮไลท์วันนี้ก็คือจะพาท่านผู้ชมมาดู การ เลี้ยงอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชม การเลี้ยงกบแบบง่ายๆครับนี่ครับ ก็หาของเหลือใช้ตามบ้านเลยครับ มาทำแบบนี้ครับ นี่ก็ทำสแลนให้ เขาเรียกว่าให้เป็นร่มเงาครับท่านผู้ชม มาดูข้างในว่ามีอะไรให้เราดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ การเลี้ยงกบครับท่านผู้ชมนี่ครับ การเลี้ยง กบทีนี้ก็เอาลูกกบมาครับท่านผู้ชม หาลูกกบ คงจะไปหาตามธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนี่ทำแบบนี้ครับ นี่ครับ ความกว้างของเขาก็ประมาณ สัก1.50 เมตร ความยาวก็2 เมตรครับ ทำแบบนี้ครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่อง มดดำนะครับท่านผู้ชม เราต้องหา กำจัดมดดำให้ได้ครับคุณผู้ชม ส่วนมากก็จะเอาพวกซินเจียนะครับ ยาซินเจีย ใส่รอบๆข้างให้มดกินตายหมดรังนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องมดครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม แล้วก็แบบนี้ครับ มาดูข้างนี้เองครับ นี่ก็แบบง่ายครับ นี่เป็นสแลน เป็นสแลนก็จะทำแบบนี้ครับ ผูกกับต้นไม้นะครับนี่ครับทำแบบง่ายนี่ครับ มีเชือกนี่ครับ เชือกถ้าทำในป่าก็เอาต้นไม้เนี่ยแหละครับ เป็นเสาครับ แข็งแรงดีครับ ถ้าไม่มีต้นไม้ก็ทำเสาเอาครับ ไปดูข้างในก็จะมี กบครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ผ้าใบครับ นี่ผ้าใบน่าจะหาซื้อได้ครับ โอ้มันเป็นสำเร็จรูปครับคุณผู้ชม ข้างล่างเป็นพลาสติกแล้วข้างบนเป็นมุ้งลวดน่าจะมีขายคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมีแหล่งซื้อก็คงจะเข้าท่าอยู่ครับ หาซื้อได้ครับ นี่ตัวอย่างครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกผ้าใบ แล้วข้างบนเขาจะเป็นมุ้งลวดเย็บติดกันเลยครับ น่าจะซื้อสำเร็จรูปความกว้างเขาก็ประมาณสัก1.50 เมตรความยาวก็2 เมตร ความสูงก็ ทั้งบนข้างบนก็ประมาณสัก1.50 เมตรได้ครับ อย่างสแลนนี่ก็หาซื้อเอาครับตามท้องตลาดครับ ข้างในก็จะเป็นพวกกบเหมือนกันครับ ใส่น้ำเล็กน้อยครับ ถ้าแบบนี้ก็ จะสะอาดดีครับคุณผู้ชม แบบสะอาดดีคือ ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง มดดำนะครับ มดดำมดแดงมันนะครับ ต้องหาวิธีกำจัดใส่เขาเรียกยาซินเจียนะครับ หาซื้อตามร้าน 20 บาทได้ครับซองก็ประมาณ 12 หรือ 15 บาทเนี่ยนะครับ เอามาใส่ไว้ให้เป็นเหยื่อให้มดเขากินตายหมดรังเลยครับ แบบนี้ผมว่าสะอาดครับ ทำความสะอาดง่ายครับ ง่ายเราหมดรุ่นแล้วเราก็ เอาผ้าใบมาล้างก็ดีครับ แบบนี้ดีสะอาด อย่างน้อยๆกบเขาก็ไม่เป็นเชื้อโรคครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นแบบโน้น แบบบ่อดินนั้น ข้อดีคือลงทุนน้อยครับ แต่ข้อเสียคือความสกปรกทำรุ่น2รุ่น3ไปนี่เขาเรียกขี้กบมันจะสกปรกครับทำให้เป็นเชื้อโรคได้ครับ ทำให้โรคป่วยได้ครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นใต้ต้นยางพาราครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่มีสวนยางพาราก็ทำได้ครับ ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อบตแถวบ้านอำเภอเวียงสานะครับ ทดลองทำเล่นนะ <laughs> แต่ผมว่าดูแล้วก็ work ดีครับเข้าท่าดีครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่ขยันขยันหน่อยนะครับ <laughs> ขยันเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับ อย่างน้ำนั่นก็ต้องปล่อยนะครับ ปล่อยครับน้ำใส่มาเล็กน้อยครับน้ำก็ประมาณดูแล้วก็ประมาณสัก10 ลิตรนะครับ แต่ต้องปล่อยทิ้งบ่อยๆครับ อย่างนั้นมันเหม็นครับท่านผู้ชม ก็ต้องไปเลี้ยงที่สวนยางนะครับ เพราะน้ำมันจะเหม็นเหมือนกับยางพาราแล้วครับ น้ำมันจะเหม็นเหมือนน้ำมันจะเหม็นเหมือนเขาเรียกว่า น้ำมันเหมือนเหม็นเหมือนขี้หมูแล้วครับ มูลหมูแล้วครับ เหม็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงตามที่สวนยางก็จะ เขาเรียกว่าจะได้เป็นปุ๋ยยางพาราไปด้วยครับ ได้สองอย่าง ก็คงจะ มีเท่านี้แหละครับมาเล่าสู่กันฟังครับ <laughs> เช้านี้ครับ วันนี้ผมก็มารอรถแมคโครครับ เพื่อจะ ไปขุดตอไม้ที่สวนยางพาราเปิดใหม่ครับที่อำเภอเวียงสาคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ